กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลง มีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แนวทางเข้านะคะหน่อยเฉพาะกิจนะคะ สี่เจ็ด นะคะ ก็มาตัวเน้นตัวชอบนะคะ ล่างนะคะ สองสี่ แอดมินเจาะไม่เข้านะคะ ตัววิ่งสี่มานะคะ ส่วนนอยพิเศษนะคะ สี่หกหกสี่ นะคะ ก็มาชุดเน้นชุดชอบมาตัว แปลงให้นะคะ ก็ยังดีที่เข้าตัวเน้นตัวชอบนะพี่น้องจ๋า ส่วนล่าง ห้าแปด จับห้ามาหลายคู่นะคะ เจาะไม่เข้าเสียดายนะคะ หลุด ตัววิ่งของเรานะคะ มีห้า มีสี่ มีเจ็ดนะคะ มาหมดเลย ส่วนนอยปกตินะคะ เก้าหนึ่ง นะคะ หลุดนะคะ เสียดายนะคะ ให้เด่นหก เจาะ หก ไม่เข้านะคะ ส่วนล่าง เก้าเจ็ด นะคะ ก็มาอีกแล้วนะคะ มาตัวแปลงล่างตัวเน้นตัวชอบนะคะ ส่วน วี ไอ พี นะคะ หกห้า นะคะ เข้าเต็มๆ เข้าตรงๆนะคะ หกหนึ่ง นะคะ เสียดายจับเด่นหกมาเจาะไม่เข้านะคะ หลุดนะ สรุปแล้วนะคะ แตกสีน้อยนะคะ เห็นไหมแอดมินบอกว่าระวังแตกสีน้อยนะ วันนี้ไม่มีใครฟัง ไม่มีใครเชื่อนะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะ เราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้า สำหรับสายวิ่งนะคะ ก็จะมี สาม หก เก้า สี่ หนึ่ง ศูนย์นะคะ ส่วนชุดเด่นนะคะชุดเด่น ชุดเด่นแอดมินให้เด่นไปที่ เด่นไปที่ เก้านะคะเด่นไปที่เก้า เด่นไปที่เก้ากับ เด่นไปที่เก้ากับสามนะคะ เราก็มาเจาะเก้ากันนะคะก็จะมี เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าหกนะคะ อันนี้สามหกไปด้วยนะคะพี่น้อง ชอบมาคู่กันนะคะตัวชอบเลยสามเก้าสามหกนะคะส่วนเด่นสามนะคะก็จะมี สามศูนย์นะคะ สามหนึ่ง สามเจ็ด สามสี่นะคะลืมสามสี่ ส่วนชุดกันนะคะชุดกัน ชุดกัน สอง เก้า แปดหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง ห้าแปด แปดเก้า แปดเก้าแปดหกนะคะ แล้วก็จะเป็น สองศูนย์นะคะ เบิ้ลนะคะกันเบิ้ลก็จะมี ศูนย์ศูนย์ สองสอง เจ็ดเจ็ด เก้าเก้านะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะจะเป็นสาม เก้าเก้าสามสามหกหกสามแล้วก็จะเป็นเก้าหกนะคะ ก็จะเป็นสามสี่ สามศูนย์นะคะ สองหก แล้วก็จะเป็นแปดเก้าแปดหกนะคะพี่น้องจ๋า แล้วก็จะเป็นสามเจ็ดเจ็ดสามนะคะตัวที่แอดมินชอบ หกคู่เลย สำหรับท่านใดนะคะอยากเข้าห้องนะคะอยากเรียนรู้นะคะอยากได้แนวทางแม่นๆแนวทางธูปนะคะ ถ้าเป็นฮานอยแอดมินจุดแท่งเดียวนะคะ ถ้าเป็น มีรัฐบาลลาวพัฒนาแอดมินจะจุดแค่สองแท่งนะคะแอดมินก็จะเน้นให้ เอฟ ซี เล่นแค่แนวทางธูปนะจับแนวทางธูปนะคะเนาะพี่น้องจ๋า แอดไลน์กันเข้ามานะคะ เอส โอ นะคะ D A S A นะคะ แปดแปดศูนย์ห้านะคะ บริการเก้าเก้านะคะ เก้าเก้าเดือนเนาะช่วงนี้ยังอยู่ในโปรโมชั่นนะคะถ้าหมดโปรแล้วนะคะ ถ้าหมดโปรแล้วจะเป็นหนึ่งหนึ่งเก้านะคะพี่น้องจ๋า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่ด้วยเฮงกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะกราบสวัสดีจ้า